삶이 끝나는
이렇게 하면
안녕
สวัสดีค่ะ นิสิตเกาหลี
ก็วันนี้
Yeah.
เอ่อนิสิตเกาหลีจะมาดูวิดีโอเชียร์ลีดดิ้ง
ใช่
Yeah.
ค่ะค่ะเพราะว่า
เพราะว่าหลายๆคนแนะนำให้ในคอมเมนต์
อืม
แนะนำเยอะมาก
ใช
ใช่
่
เออ
ก็เราสองคนก็ได้ยินว่าเชียร์ลีดดิ้งแบบไทยมันสุดยอดมากมัน
ใช่
ใช่
เท่มากแบบนี้
ใช่
อืม
ก็อยากลองดูด้วยอ๋อ
แบบสนใจมากเออเออ
ก็เลยวันนี้
อืม
เราจะมาดูวิดีโอของเชียร์ลีดเดอร์ไทยนะคะ
เออ
อยุธยาสีแดง
ค่ะ
อืม
เป็นโรงเรียนใช่ไหมมัธยม
เออไม่แน่ใจแต่ว่าใน
อืมน่าจะ
YouTube ก็วิดีโอนี้ดังมากแบบนี้
อืม ใช่ใช่
เออเออ
แล้วก็เราดูแป๊บเดียวก็รู้สึกอยากมาก
เออ แบบใช่
ใช่
เออ
น่าสนใจ
โอ้
โอ้
มาก
ต้องดูอันนี้
โอ้ยอันนี้
ใช่
แบบนี้เออเออ
ดีกว่าแบบนี้เออก็เลยเอา
เออเออเออ
โอเค
มาทำ reaction นะคะโอ้
ค่ะโอ้
ยตื่นเต้น
ตื่นเต้น
อ่า
มาก
ใช่
ตื่นเต้นมาก
เออ
ลืมเลย
เริ่มเลย
เริ่ม ทุกคนแบบนอนอยู่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอ้แบบแวมไพร์ใช่ไหม
เหมือน
เอ้ยเป็นไพ่ใช่
อืม
อ่ามีคอนเซปต์แบบแวมไพร์
อ
ใช่
ใช่ไหม
ืม
ทุกคนมันตายแล้วใช่ไหม
นอนอยู่
ใช่
ตายแล้ว
เหมือนซอมบี้หรือเปล่า
ใช่
อ๋อใช่
โอ้
โอ้
ว้า
โหอยู่ขึ้น
อืม
ว้าวอยู่ quality가 진짜 장난 아닌데
อืมอืม
โอ้ ไว้คอนเซ็ปต์ดีมาก
อืม
ใช
เลยเพราะสี่แดงใช่ไหมเออ
อืม ใช่ใช่
อืม
เออทีมสีแดงเออก็เลย
อืม
อืม
นึกออกเลือดอืม
โอ
ใช่
้
ไม่เคยเห็นเชียร์ลีดแบบนี้ใช่ไหม
อืมอืม
โอ้ไม่เคย
เออในเกาหลีในเกาหลีไม่มีเลย
ไม่เคย
ไม่มี
ไม่มีไม่มีสิ
อืมอืมอืม
เออ
ที่เกาหลีแค่มีแบบอีแก้วนะอีแก้วนะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
แต่ตอน
ใน Sports Day เออ Sports Day ก็แค่อีแกล่า
เออเออ เออ โรงเรียน
เออ
อี
อืม
เออใช่
แกล่าเท่านั้น
ใช่
ใช่
เออ
ว้ามีร่มด้วย
เหมือนกันแสดงใช่ไหม
เออเออ
ใช่ใช่
ไม่ใช่เชียร์ลีดดิ้ง
อืม
อืม
การแสดงแล้ว
ยังนอนอยู่ใช่ไหมคน
เออ น่าจะน่าจะเจ็บใช่ไหม
คนหลัง ใช่นะ
ใช่ปวดหลัง
เอออ๋อ
โอ้
ว้าว
แวมไพร์หัวหัวหน้าใช่ไหม
ขึ้นได้ยังไง
เก่งมาก
ใช่
ว้าวมีอะไรเยอะใช่ไหม
อืม
โอ้มี energy มากโอ้
โอ้
ว้าว
โอ้
ว้าวว้าว
โอ้
สุดยอด
จังหวะเดียวกันใช่ไหมตรงกัน
เออ
ใช
เลยเออ
เออ น่าจะต้องฝึกเยอะ
่
ใช
มากใช่
เยอะ
่
ไหม
อืมอืม
แน่นอน
เสียงดังมาก
ใช่ ว้าว
ว้าวเท่มาก
ใช่
ตื่นตันมากเออเออเออ
แบบ ใส่อะใส่ถุง
อ่าอืมอืมอืม
ถุงมือ
ใส่ถุงมือ
อืม ก็เห็นเห็นง่ายง่าย
ว้าว
ว้าวว้าว
โอ้
มีคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
ใช่
เนี่ยโอ้อยากเข้าใจ อยากฟัง
อืม
ฟังไม่ออก
โอ้ฟังไม่ออก
โอ้
ว้าว
ว้าวไอเดียดีมากใช่ไหมว้าว
ว้าว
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 ว้
ว้าว
ว้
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 าว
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 V victory หรือเปล่า
อุ้ยฟังไม่ออกเลย
ใช่
อืม
อืม
ว้าว
ว้าว เป็ด
โอ้
เป็ดเป็ด
เราเข้าใจแค่หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เจ็ดแปด
เข้าใจแค่
เออเออ ว้าว
ว้าวว้าวเก่งมากเนาะ
ว้า ว
ว้าว
แบบต้องทำแบบตรงเวลา
ใช่
ใช่
ต้องฝึกซ้อมเยอะๆแล้วก็ต้องฝึก
ต้องใช่
เออ
ซ้อมพร้อมกันใช่ไหม
เออเออแบบยากมากแบบ
ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็ถ้ามีคนเดียวที่ทำผิดก็
เออใช่ใช่
เห็นเห็นง่ายๆใช่ไหม
เออเออเออ
นี่ทำยังไง
อ่าแบบ이렇게 하고 있어.
ว้าว
ว้า
와
ว
มีท่าเยอะมาก
뭐지 어 입체적
โอ้โอ้โอ้
โอ้
어
โอ้
นี่อะไรคะเออ
어
วี
มันน่าจะสัญลักษณ์ของ
วีเหรอ
เออ
สามเนียน
เออโรงเรียนเออ
สามเซนสามเนียน
สามเซนสามเซน
โอ้ใช่ใช่
อ๋อ สุดยอด
วัดเองใช่ไหม
เออ
อืม
เราได้ยินว่านี่เออเตรียมทั้งหมดเป็นเหมือน
น่าจะน่าจะ
อืม
เตรียมเองใช่ไหมเออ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 
อ๋อ วาดเองแล้วก็
เออวาดเองตัดเองเออเออเออเคยเรียนจากที่เชียงใหม่ใช่ไหมมอช
เก่งมากน้อง
เออ
อเขาก็มันเตรียมอยู่มีเพื่อนเชียร์ลีดเดอร์
อ่าเพื่อน
ๆอ๋
เออเออเออ
อ๋อ
อ
โอ้
โอ้โอ้
ว้า
ว้
โอ้
ว
าว
เหมือนระเบิดใช่ไหม
ใช่
เออ
มันพุกจุโอเค
เออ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 
ว้าไม่ธรรมดาเลยแบบ
ใช
ใช่
ว้ามีอะไรที่เยอะมาก
ใช่
อะไรเยอะมาก
อืมต่างกันมากต่างกับ
เออเออ
ของเกาหลีเลย
ที่เกาหลีไม่มีเลย
ใช่ไม่มี
ไม่มีแบบนี้เลย
นี่ อืมมีเอกลักษณ์
ใช่
ใช่
ว้าว
ว้าว
น่าดูมากแบบ
ใช่
ใช่
สนุกมาก
อืม 이거 진짜 대박.
이거 진짜 개 쩐 다.
이 거 진 짜 대박.
이거 진짜 개쩐다. 와,
대박인데?
와, จริงๆ
เออ ทำได้ยังไงมาไทย
ใช
진 짜 와 คงจะฝึกเยอะ
่
เออ이것도 봐봐. 딱딱 맞아.
อื
ๆ
ม
오
와 나는 이거 못해.
어.
ใช่ พูดมันพูดไม่ออกเลยเพราะสุดยอดมากเท่มากโคตรเท่เลย
เออเออเออ
เนี่ย
โอ้มีอีกมีอีกมีเยอะมาก เตรียมเยอะมาก
อ๋อเป็น castle ใช่ไหม
โอ้ใช่
อ๋อแต่รู้สึกเหมือนฮาโลวีน
อ้า
ฮาโลวีน
อู้
โอ
โอ้
อู้
้
เราคิดว่าประเทศไทยมีกิจกรรมสุดยอด
อืม
อ๋ออ๋อใช่ใช่
มากกว่าเกาหลี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมไม่เออ
เออเกาหลีไม่มีไม่มี
เกาหลี
โอ้ไม่ค่อย
เลย
เออ
มีอืม
ใช่
ไม่สนุกโอ้
ไม่สนุกเออ
ไม่สนุก
ไม่สนุกเลย
โนเจมโนเจม
ดูเจมดูเจม
รู้จริง
เออแต่ที่ไทยมีกิจกรรมเยอะ
ใช่กิจกรรม
อืม
อืม
โรงเรียนกิจกรรมมหาลัยเยอะ
อืม อืม
ใช
มากกว่า
นักเรียนจะ
่
ประสบการณ์หลายๆอย่างเออมันดีมาก
ใช่เออ
อืม
อาจจะตอนฝึกซ้อมเหนื่อยก็ได้แต่ว่าถ้าเสร็จปุ๊บก็ถ้า
อืมอืมใช่อ่ะ เออเออ
อืม
ดูวิดีโอก็โอ้ยสุดยอดมาก
ก็ใช่
เออเออ
นี่เธอทำเองจริง
เออ
เออใช่
หรือเปล่าแบบนี้
ใช่อืม
แบบ
เออ
อืมไปเป็นความทรง
성취감
เออเออเออ
จำด้วยอืม
เออ
คิดว่าประสบการณ์แบบนี้ก็มันสำคัญมากเออ
อืม เออเออ
ใช่อันนี้คือเหมือนชมรมหรือเปล่า
อ๋อชมรมหรือเปล่า
อ๋อ
เออไม่แน่ใจเราคิด
ไม่รู้
อืม
ว่า
อืมอืม
คนข้างหน้า
อืม
อืม
เป็นเชียร์ลีดเดอร์เขาเป็น
อ่
อ๋
ชมรมแต่ว่าคน
า
อ
ข้างหลัง
อืมอืม
เออเออแค่มันห้องเดียวกันเรียนที่ห้องเดียวกัน
เออ เออห้องเดียวกันเลยทีมเดียวกัน
อ๋อนั่นอ๋อ โอ้ยสวย
ว้าวเป็นนก
ค่ะโอ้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 คิดว่าอืมอืม
ว้ามีเยอะมากเยอะมาก
ใช่
ต้องจำทุกอย่างใช่ไหม
ใช่ มีฉากเยอะมาก
เออเออ ว้าว
ว้าว
ว้าว ว้าว
เก่งมาก
ว้าว
ว้าว
สุดยอด ใช่ไหม
ตกใจมาก
จริงๆโอ้ประทับใจมาก
โอ้
ประทับใจมากไข่มุกเคยเป็นเคยอยู่ในชมรมเต้น
จริงๆโอ้ให้ อ๋
อ่า
แต่ไม่เคยไม่เคยซ้อมเท่านี้
อ อ๋อ
อ๋อมัธยมสุมี
เออ
อืม
มีชมรมเชียร์ลีดเดอร์แต่ไม่ใช่แบบนั้น
เออเออเออ
อ๋อ
ก็แบบแบบแค่หนึ่งสองสามสี่แบบนี้
อ๋อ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  อ่า
อ่า
ก็เลยมันดูแตกต่างกันมากเลยก็ดูสุดยอดมาก
อืมอืม
ใช่ใช่มี
แบบนี้เออ
อืม
เอกลักษณ์ของไทย
อืม
ใช่มันก็รู้สึกเหมือนพิเศษมากเพราะว่ามีคนที่กันเหมือนแสดงข้างหน้ากับข้างหลัง
เออ
อืมอืม
ใช่
อ๋อ
อืม
แสดงร่วมกัน
เออ
ใช่
อ๋อ
เออเออ
ถ้าแสดงคนข้างหน้าอย่างเดียวก็มันยังไม่พอ
เออ เออเออเออ
ใช่
ข้างหลังก็ยังไม่
เออ
ใช
พอแต่ทำรว่มกันก็เลยดูเท่
ใช่เท่
ใช่
มากกว่า
มันคนลุกจริงๆ
มากอ๋อ
ใช
แบบ
ใช่แล้วก็เข้ากันมากมันแล้วก็แสดงตรงกันมาก
่
อืมอืม
ใช่
ด้วยโอ้
อืม
น่าจะ
สุดยอด
ทุกคนเคยทำอะเชียร์ลีดเดอร์ไหมคะ
ใช่อยากรู้จริงๆมีเรื่องธรรมดา
อยากรู้ เออ
อืมอืมอืม
หรอคะหรือไม่ก็คุณพิเศษ
เออ
ใช่ใช่
ฝึกกี่เดือนคะฝึก
อยากลองทำด้วย
ว่า สามคนทำได้
เราก็ทำได้
ได้ไหม
แล้วก็เราจริงๆรู้แล้วว่าประเทศไทยมีเชียร์ลีดแบบนี้
โอ้
แบบสุดยอดแต่ว่าไม่รู้ว่าสุดยอดขนาดนี้
เออ ใช่ใช่
เออ
วันนี้ตกใจ
ต้องแค่ขนาดนี้หรอ ประทับใจ
professional มากเกินไป
ใช่
มากมาก
เราไม่ได้คิดว่าเป็นนักเออนักเรียนธรรมดาธรรมดาแบบนี้
ปรบมือ
เท่มากเลย
โรงเรียนมัธยมเกาหลีไม่สนุกเลย
คืออะไร
อ่านหนังสือ
ไอ้ไม่ใช่
เขียน
เกี่ยวกับ
นิทาน
ภาษาอังกฤษ
อ่า
แต่ต้องเขียน 뉴스 article
เอ้าไม่สนุกแน่นอน
เอ อใช่ใช่ยากมาก
ไม่สนุกไม่สนุกเลย
ต้องชมรมแบบกิจกรรม
ใช่อืม
ใช่ชมรมเต้นใช่ไหม
เต้น
ชมรมแสดงการแสดง
ดี
การแสดง
연극
อ่า
เออ
연극 연극 การแสดง
อ๋อ연극 ตอนแรกซูมิไม่เข้าใจว่าในซีรีส์ไทยก็มีกิจกรรมแบบนี้ใช่ไหม มีภาพแบบเตรียมกิจกรรมแบบนี้
ใช่ใช่
แล้วก็มันตั้งใจซ้อมเลยก็เหนื่อยบางครั้งมาร่วมด้วยแบบนี้ไม่เข้าใจว่าเตรียมการแสดงเลยก็ร่วมได้เหรอ
ลงได้ตอนนี้เข้าใจได้
เข้าใจ
ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะต้องฝึกซ้อมเยอะๆแน่นอนแบบนี้ซีรีส์ใน
คนลง
ใช่ซีรีส์ไทยเหมือนน้องคนคนหนึ่งมันน้องน้องน้องโอเคไหมโอเคไหมโอเคแล้วค่ะ
โอ้ยตลกอ่ะ
ตอนนี้เข้าใจว่าทำไมมันเหนื่อยจนลงได้
แล้วก็แต่งตัว
อ่า
แต่งตัวก็สุดยอด
ต้องเตรียมอุปกรณ์อุปกรณ์ต้องเตรียม
ใช้อุปกรณ์ด้วยโอ้
มีคอนเซ็ปต์
ใช่คอนเซ็ปต์
มากโอ้
ใช่
แล้วก็นานมากมากกว่าสิบนาที
ใช่โอ้
นานมาก
น่าจะนี่คือไฮไลท์ของ Sports Day หรือเปล่าใช่ไหม
อ๋อ อ๋อน่าจะ
เพราะว่านี่คือทีมสีแดงใช่ไหม
เออเออ
แต่ว่ามีสีทีมสีเขียวด้วยสีม่วงด้วยสีฟ้าด้วยสีเหลืองด้วยแบบนี้
เออ โอ้สนุกมาก
อุ้ยดูเท่มากทีมต่อไปจะทำอะไรทีมต่อไปจะคอนเซ็ปต์อะไรแบบนี้โอ้แล้วก็มันแข่งขันใช่ไหมว้าวสุดยอดมากเลย
เออ
อยากไปลองดูจริง
เออ
ใช่ใช่
ลองทำก็ได้
ๆทำได้ไหมจะไหวไหม
โอ้น่าจะไม่ไหวเนาะถ้ามีใครที่เคยทำกิจกรรมแบบนี้ก็เขียนคอมเมนต์หน่อยนะคะแล้วก็แชร์ประสบการณ์ให้หน่อย
อยากรู้มาก
ใช่อยาก
อยากอ่านด้วย
ซ้อมกี่เดือน
เตรียมอุปกรณ์ยังไง
เออ
ชุดก็โอ้น่าจะคอนเซ็ปต์อะไรแบบนี้
สนุกมาก
ตกใจมาก
ประทับใจมากๆ
ขอบคุณที่แนะนำให้นะคะ
ค่ะ
ถ้ามีคลิปที่น่าสนใจก็แนะนำให้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ แล้ว
เจอกันใหม่
บ๊ายบาย